Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละสองตัว วันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ คืนนี้เราจะไปที่ไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะเป็นโปลิศเทโรเปิดบ้านพบหนองบัวพิชยะนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับแปดบนตารางคะแนนไทยลีกและหนองบัวปีนี้ฟอร์มไม่ดีนะอยู่ท้ายตารางนะอันดับสิบหกเลยนะฮะเจ้าบ้านต่อปปนะ คู่นี้เจอกันมาเทโรเหนือกว่านะชนะไปสามหนองบัวชนะเกมเดียวนะครับแมตช์นี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเทโรเก็บสามแต้มได้นะฟอร์มดีกว่านะช่วงหลังก็หกเกม total ชนะไปสามเสมอสองแพ้เกมเดียวต่อ บี จี ปทุมนะฮะ บี จี ไม่ปลดโค้ชเฉยเลยนะผมคิดว่าอาจจะมีอะไรมากนะไม่ใช่ว่าทำผลงานไม่ดีนะโดยรวมถือว่ายังดีอยู่นะเว้ยอ่ะพูดคู่นี้ก่อนเทโรหกเกมหลังบวกไปถึงสามนะเสียสองเกมเท่านั้นอัตราการบวกยังดีอยู่ฟอร์มดีด้วยนะครับฟอร์มในบ้านเทโรหกเกมล่าสุดก็ชนะสองเสมอสองแพ้สองทรงๆนะครับแต่อัตราการบวกไม่ดีบวกไปสองเสียสามนะครับมาดูหนองบัวพิชยะหน่อยนะอันนี้ก็ แอบแอบนะส่งกำลังใจเล็กๆให้อยู่นะฮะหกเกมหลังล่าสุดชนะเกมเดียวต่อ บี จี เว้ยที่เหลือแม่งแพ้หมดเลยลำพูน แพ้บุรีรัมย์ แพ้ชลบุรีโอ้ยแต่ทีมไม่เจอดิเฮียทีมแม่งลุ้นแชมป์หมดเลย นะเสมอการท่าเรืออย่างเงี้ยเออ ก็บวกสองเสียไปถึงสามเจ้าเสมอหนึ่งนะเข้าใจได้นะที่อันดับคะแนนไม่ดีไม่ได้แย่เลยนะเนี่ยยังบวกยังมีบวกสองนะครับเพราะมีชนะ บี จี เกมหนึ่งไง คิดว่าวันนี้เทโรดูดีนะครับหาราคาเทโรเสมอนะถ้าไม่มีไหลเละเทะนะกั้นใจรอหนองบัวเลยนะครับหนองบัวช่วงหลังเจอบุรีรัมย์เจอ บี จี เจอชลบุรีครับค่อนข้างหนักนะผมคิดว่าเจอเทโรคิดว่าน่าจะแบ่งแต้มได้ถ้าจะซ้ำไปนะครับแต่คิดว่าเทโรในบ้านช่วงหลังได้ดีนะหาราคาเสมอแล้วกันถ้าไม่มีก็ choice สองเลยนะครับลองหนองบัวราคาที่แรงและแพงสุดไปเลยนะครับคู่นี้เลือก choice แรกต่อต่อเทโรราคาเสมอครับส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่ไทยลีกสองนะเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี เปิดบ้านพบเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับก็เจ้าบ้านอยู่อันดับสิบสามบนตารางคะแนนไทยลีกสองนะครับ ที สอง เขาเรียก ที สอง นะส่วนเกษตรศาสตร์อันดับสิบห้าครับอันดับคะแนนใกล้เคียงกันนะคู่นี้เจอกันมาแล้วสองเกมนะเป็นทีมเยือนที่ดีกว่านะชนะไปสองเกมเลยนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยนะฮะ อุทัยธานีหกเกมหลังล่าสุดชนะเกมเดียวต่อสุรินทร์ว่ะ เสมอไปสามเสมอนครศรีเสมอแพร่ แล้วก็เสมอราชนาวีแพ้สมุทรปราการคัสตอมนะแล้วก็แพ้สุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ ราคาเปิดมา สองเกมนะก็เสียหนึ่งนะฮะแล้วก็บวกไปครึ่งหนึ่งเกมหนึ่งนะ ถือว่าฟอร์มที่หลังอะถ้าดูจากฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีนะครับ มาดูเกษตรศาสตร์นะ เกษตรศาสตร์หกเกมหลังล่าสุดชนะสองว่ะ แพ้สองเสมอสองทรงๆใช้ได้นะชนะค่ะ นครปฐมชนะเอ่ออะไรเนี่ยหนองแคโปลิสนะฮะ แพ้อุดร แพ้เชียงใหม่นะครับอัตราการบวกไม่ดีนะแล้วเกมเยือนล่ะ เกมเยือนหกเกมหลังล่าสุดชนะหนึ่งแพ้สามเสมอสองอ่ะเกษตรศาสตร์ไม่ค่อยดีอยู่ช่วงหลังอ่ะแพ้เยอะนะฟอร์มก็ไม่ดีด้วย ขอดูราคาอีกทีหนึ่งราคาก็เปิดมาทาง เจ้าบ้านแหละนะ อืมถ้าคู่นี้ให้เลือกเล่นนะผมคิดว่าอุทัยธานีสวยครับเชียร์ได้นะครับคู่นี้เช็คราคาอีกทีนะผมคิดว่าอุทัยธานีบวกได้เลยนะแล้วก็หาราคาเสมอนะหาราคาที่ได้เปรียบท่านก็จะมีโอกาสบวกเยอะขึ้นด้วยครับคู่นี้เลือกเชียร์อุทัยธานีถ้าไม่มีถ้ามีคาต่อปปผมคิดว่าคู่นี้มันเสมอไงไปลองเกษตรศาสตร์ได้เพราะผลงานช่วงหลังดีกว่านะครับคู่นี้เช็คราคาดีๆอีกทีหนึ่งนะครับช่วงบอลก่อนเตะชั่วโมงนึงนะ อย่างช้าสุดนะไทยไทยลีกสองเนี่ยมันจะช้ากว่าปกติไทยลีกนะปกติไทยลีกอ่ะมันจะเปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้วนะครับให้เลือกราคาได้เลยแต่ไทยลีกสองเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับราคาออกช้านะครับก็ถ้าใครชอบรอสักหน่อยนะครับก่อนบอลเตะสักชั่วโมงสองชั่วโมงเข้าไปเช็คอีกทีครับเชียร์ได้ครับที่อุทัยธานีราคาเสมอนะก็ทีเด็ดสองคู่ตามกันมาได้คู่แรกผมคิดว่าเจ้าบ้านมีโอกาสบวกสูงนะแต่ต้องเป็นราคาเสมอนะเพราะถ้าเกิดเสมอมาก็ยังพอเจ้านะครับคิดว่าเจ้าบ้านเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะส่วนคู่ที่สองก็อุทัยธานีครับดูจาก เอ่อสถิติแล้วนะครับคิดว่า โอกาสพลาดอ่ะโอกาสแพ้นำน้อยกว่านะฮะเสมอเยอะแล้วก็มีอัตราการบวกที่ดีด้วยนะครับเชียร์นะครับที่อุทัยธานีนะครับทีเด็ดสองคู่วันนี้ไม่พลาดตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศนะครับชอบก็เข้ามานะครับช่วงเช้ามีไฮไลท์ให้ดูนะบอลทุกลีกทุกคู่เลยนะครับไม่พลาดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้สวัสดีครับ